โอ้โห โอเคนะฮะพี่เต้าหู้นี่นะฮะเอา คือ พระสมเด็จตาแผ่นดินเนี่ยไม่ได้มีแค่95อย่างเดียว ยังมีวาระหลังๆอีกไม่น้อยกว่า5 ถึง 6วาระ ดังนั้นที่ผมเก็บเนี่ยคือผมเก็บ วาระ original วาระแรกคือ2495แล้วดูเนื้อ
แบ่งครับอาจารย์ได้ครับพี่ขอพิมพ์คะแนนด้วยจัดไปครับพี่ชาย
คือต้องบอกว่า กี่พิมพ์อะเอาว่าหลายพิมพ์ตอนเนี้ย ยังรวบรวมไม่หมด แต่เอาที่ว่า ชัดเจนอะ ที่ตำรวจจ่าสิบเอกทองอินถูกยิงเนี่ย
โอ้โหนี่พิมพ์นี้เลย
คือพิมพ์นี้ เอานะ
ก็
เอาว่า ใครอยากได้ตาแผ่นดินกดหัวใจรัวๆ นะใครอยากได้พระสมเด็จตราแผ่นดินกดหัวใจรัวๆ
แบ่งได้ครับพี่
แล้วหลังจากเนี้ยแคปหน้าจอพระสมเด็จหลังตาแผ่นดินในจอนี้ไว้นะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะ เห็นเป็นตาแผ่นดินน่ะแต่เป็นยุคหลัง ถ้าเป็นยุคแรก เป็นแบบนี้ สมเด็จพ่อคล้าย
เขาขายมาเสกที่วัดอรุณกันเนี่ย
ใช่ก็ประวัติเขาชัดเจน
ใช่เหมือนที่พี่เมื่อกี้เราบอกนะ
ก็คือพ่อท่านขายท่านมาเสกอ่ะท่านก็เอากลับไปแจกด้วย
กลับไปแจกที่วัดอรุณ
นั่นเองนั่นเลย
ก็มีลงนะ
นะและคุณรู้ไหมว่า มากมายหลากหลายพิมพ์
แก้วอ่ะเดียวอยู่ นั่นก็อันนี้ก็นั่นก็ฟังสมเด็จ
มีพิมพ์ใหญ่อยู่นะ
เอาเฉพาะเรื่องราวของพระสมเด็จตาแผ่นดินเนี่ย ที่ตัวผมเองอ่ะได้ เก็บไว้เมื่อประมาณสักหลายปีที่แล้วนะ นี่ ประมาณเนี้ย
สูตร9ครับพี่ดาวินสูตร
09 ใช่
9 พิธีใหญ่มากสูตร9พี่นาวินปุนาก็ไปเสก
เนี่ย คุณดูดิเลี่ยมพลาสติกโบราณอย่างเงี้ย
โอ้โห
นี่เลี่ยมโบราณนะเนี่ย
วินเทจเลย
แล้วถามว่าการเลี่ยมพระเลี่ยมไว้ทำอะไร
ใช่ครับ
แฟน
แขวน คุณเห็นไหมพระสมเด็จที่คนแขวนเยอะที่สุด คือสมเด็จตาแผ่นดิน
ใช่
นี่
สมเด็จ100 ปียังไม่มีเลี่ยมโบราณแบบนี้เลยครับ
เอาวัดระฆังยังแทบไม่มีเลยเอา
จริง
บางขุนพรหมยังแทบไม่มีเลยเอา
โอ้แต่ตาเป็นดินนี้คนเลี่ยมเยอะจริง
เขาก็มีเอกสารเนี่ยไหมการเสกเนี่ย ใครมาเสกบ้างเนี่ย
สมัยก่อนใครเลี่ยม พระก็พลาสติกได้ต้องมีเงินพอสมควรเลยนะครับแพงอยู่
นี่ เขามีเอกสารชัดเจนนี่ นะ พิมพ์จากแม่พิมพ์เก่าแก่ที่มีอยู่มากกว่า73แบบพิมพ์ เนื้อแม่พิมพ์เก่านะ ผิวสวยสดงดงาม องค์พระที่สร้างขึ้น เจือด้วย ผง สมเด็จที่แตกหักได้จากกรุเจดีย์วัดระฆัง นี่เข้าพิธีพระเสก ประสิทธิภาพดีเลิศ เห็นไหม นี่พี่เห็นรถพี่หมงมาเหรอ
เลี่ยมโบราณสังเกตจะใช้ไฟลนเจาะหูดำแทบทุกองค์โอเค
นี่ ใช่ นะ รูปพระสมเด็จสองกล่องด้านหน้าเข้าพิธีพุทธาภิเษกมาแล้วนี่กุจากเกียรติครับเมื่อพ.ศ. 2474ภาษีภาพดีเลอร์เจอปนด้วยผงพระสมเด็จ เนื้อแท้ แตกหัก นะฮะ ผู้สร้างได้มาจากกุเจดีย์วัดระฆังเมื่อพ.ศ. 2474ใครบอกพระวัดระฆังไม่มีแต่กุ
แบ่งมาสักองค์ครับขอตั้งแต่เมื่อวานแล้วโอ้โห
นี่ นะฮะ ลงชื่อท่านชาญกตุเลิก ซอยวัดอัมพวาวัดอัมพวานี่มีพระสมเด็จ กุอัมพวาเห็นไหม
ใช่
ถนนอิสรภาพตำบลบ้านช่างหล่อ อำเภอบางกอกน้อยธนบุรีบ้านช่างหล่อที่หล่อพระ เอกสารแบบเนี้ย ก็เอาง่ายๆนะ ออกจากการทำคอนเทนต์อ่ะออกจากบนศูนย์พระที่ไปนั่งเรียกพระเขามีอะไรให้ดูบ้างไม่ดูบ้างอ่ะ มาหาข้อมูลบ้าง นี่
วัดเจดีย์นอนนะอยู่ซอยบ้านทองหล่อ
อันนี้เอา สมเด็จตาแผ่นดินเนี่ย สร้างอย่างต่ำเนี่ย6 ครั้งนะ
ใช่
95 2500 03ก็มี05ก็มี09ก็มี อันนี้18นี่ เนี่ย18มีใครเสกมั่ง พ่อคูณ
โอ้โห
ปู่โต๊ะ
โต๊ะ
พ่อเซ็งพ่อมิ่งวัดกกพ่ออุตมะ นี่ พ่อ ทูลโพนิมิต
18เนื้อจะเหมือน100 ปี
เนื้อเหมือน100 ปี เนี่ยพ่อสาอาจารย์สงัดพ่อถินป่าเลไล นี่ พ่อมุดวัดยางพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ปู่เซ็งวัดน้อยนางหงพ่อเฟื่องวัดเจ้ามูลพระครูจอยวัดบัวงามบ้านโป่ง
พระละลีไปเยอะเลยองค์
ดูนี่พ่อหวนวัดโพนี่ไง
นั่นแหละ
เนี่ยเสกพุทธาภิเษก13 เมษายน 18
ปีหนึ่ง
พระสมเด็จตามเขาก็ลงในหนังสือมาแต่ในอดีตอยู่แล้ว
ฝนครอบนะ สบายฝนครอบนะ 18
ผมส่งมาแล้วตาเล็กๆว่ะ
โอ้ไม่เป็น เนื้อสวยเนื้อเหมือนไอ้15เลย
ใช่ไหมแล้วก็เวลาเขาไปเอาพระจากวัดระฆังอ่ะตอนที่ปู่นาคมรณภาพอ่ะ
ใช่
ใช่ป่ะก็ยังมีหน้าหมวกตาแผ่นดิน
ชัดเจน
นี่สมเด็จปู่เผือกอ่ะองค์แรก นะพระเครื่อง นะของหลวงสุวิชาญอ่ะจากนะขวาไปซ้ายพระเครื่องตลาดทนนะพระเครื่องวัดทุ่งสาธิตขวอีโต้วัดเลียบแล้วก็พระสมเด็จวัดใหม่อมตรส
โอ้ยโตมันสุดยอด
เนี่ย เอาง่ายๆแค่รูปถ่ายปู่นาคแล้วกันเอา เห็นป่ะ รูปถ่ายปู่นาคนี่ สมเด็จตาแผ่นดินนี่
นี่18นี่18
มีตาแผ่นดินไหม
ไม่มีอันนี้18เนื้อจะนุ่มๆอย่างนี้
ไอ้18เนื้อจะเหมือน100 ปี
09ที่ตาเล็กก็มีเห็นอยู่
ใช่ 09โอ้หลากหลายพระสมเด็จสร้างเยอะมาก
นี่ตาแผ่นดินยังมีอะไรอีกแหวกม่าน
แวกม่านใช่พี่แวกม่านก็มี เยอะ
นี่พิมพ์แหวกม่าน
สุมกออีกอ่ะ
อันนี้เก๊ เห็นปะ โหแล้วเนื้อนี่ นะ จัดจ้าน
แบ่งครับอาจารย์ตาแผ่นดินอยากได้มาแฝนสักองค์ น่าจะรับงานมา
ไม่หรอกครับความเข้าใจผิดอ่ะมันเมื่อเจอข้อมูลที่ถูกต้องก็ต้อง ถูกไหม ก็ต้องทำให้พระเครื่องเนี่ย ที่ดีๆอ่ะคนแขวนได้
ซอยบ้านช่างหล่อเป็นซอยรวม งานเชิงช่างทุกอย่างครับ ของพระนคร เอกสารภาพประกอบประสบการณ์ยืนยันชัดเจนครับพี่เต้าหู้ สวัสดีพี่ช่างน้องพระประแดงครับสวัสดีครับพี่ชาย
ขอบคุณทุกท่านเลยนะ
ตอนนี้สมเด็จตาแผ่นดินในสนาม พระจะหาคนบอกเก๋แทบไม่เจอแล้วครับ
ปล่อยพันด้วยผมบอกให้
ใครมีวางแผนเตรียมเข้าใจ
เอาว่าใครเก็บไม่ทันน่ะเสียใจด้วย ผมพูดได้แค่นี้แหละจากประสบการณ์การอยู่ในวงการพระของผมนะ พระสมเด็จตราแผ่นดินจะเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคล ถูกไหมที่มีกระแสเพราะคนพูดถึงเยอะ นะ
แบ่งมา
และที่สำคัญคือพอเวลามีกระแสถ้าไม่มีข้อมูลยืนยันอ่ะก็ถูกไหมเงียบแต่มีข้อมูลยืนยันแบบนี้ นะนั่นแล้วคุณค่าของสมเด็จตราแผ่นดินคือต้องหลัก ต้องแพงกว่า100 ปีวันละครั้ง
ขึ้นหมื่นแน่ๆข้อมูลชัดเจนขนาดนี้ แบ่งวันนี้ครับอาจารย์เดี๋ยวเดือนหน้าแพงแน่ดูแล้ว โอ้โหเดี๋ยวนะพี่ใจเย็นนะค่อยๆทีละคน ผมมีสมเด็จพระตั้งกายที่เลี่ยมเปิดหน้าหลังอยู่4 องค์เสียดายแกะหมด ของดีราคาครับ ราคาสบายกระเป๋าผมเก็บได้20 องค์แล้วครับแบบเลี่ยมเดิมๆเก่าๆไว้ครับพี่โอ๊ตบ้านโป่ง
โอเก็บลูก
แบ่งนะครับอาจารย์โอ๊ตสุดหล่อ
อืม
โอ้โหนี่ลมตีหน้าเลยสุดหล่อใ
พูดอย่างนี้แบ่ง
โอ้โห
ครคอมเมนต์
ไม่ได้นะแบ่งสักหน่อย
พี่
ฮะ
สักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย
พัชระ
โอ้พอบอกว่า สุดหล่อนี่ลมตีหน้าเลย
โอ้โหพี่มาถูกทางนะ
แม่พอบอกว่านะ สุดหล่อเลยเหรอ เอา
สุดยอดเลยครับ
คุณเต้าหู้
โอ้โห
สุดหล่อเลยเหรอ อ่ะ
ใช่ครับพี่โอ๊ตสุดหล่อ ผมเก็บตอนอาจารย์เราข้อมูลมาเปิดเผยไม่ตกขบวนแล้วใช่ครับพี่นาวิน พิมพ์คะแนนมีแบ่งไหมครับ95เดี๋ยวรอสักครู่นะครับพี่พิมพ์คะแนนจะหายากนะ เมตตาลูกศิษย์ด้วยครับอาจารย์โอ๊ต
โอเค ถ้าพูดขนาดนี้ แม่ไอ้เจ้าโอนี่ก็ขยันเสิร์ฟจริงๆเลย
เขาอุตส่าห์ขอแล้ว
โอ้โห
คะแนน
เอาเฉพาะ original ปี 95 ไป
เขาบอกว่าถ้าไม่ได้ใส่ก็เอาไว้บนหิ้งนะเขาจะคุ้มครองทั้งได้ทั้งบ้าน
ตาแผ่นดินเนี่ยทำไมทุกบ้านเขาต้องมีรู้ไหมเพราะตาแผ่นดินเนี่ยกันคุณไสยกันผีได้แน่นอน กันคุณไสยได้แล้วสมัยก่อนเนี่ยโจรเวลาเข้าบ้านเขาจะมีวิชาโยนหินข้ามบ้านแล้วทำให้คนในบ้านเนี่ยหลับทั้งบ้าน ถ้ามีพระสมเด็จตาแผ่นดินกันโจรได้
กันของกันของ
นี่แอดมินดูตามหมอพี่เดี๋ยวนะกันโจรได้
รักอาจารย์โอ๊ตครับ
ครับโอ้ใจละลายหมดแล้วเอารู้เรื่อง พระสมเด็จนะตราแผ่นดิน
โอ้โหเนื้อ
นะ
ตังอิวขึ้นสวยมากครับองค์นี้ องค์ละกี่บาทครับอาจารย์เดี๋ยวรอแป๊บนะพี่ แบ่งครับอาจารย์หล่อสุดใน3โลก
โอ้โห โอเคนะฮะ พี่เต้าหู้นี่นะฮะเอา คือ พระสมเด็จตาแผ่นดินเนี่ยไม่ได้มีแค่95อย่างเดียว ยังมีวาระหลังๆอีกไม่น้อยกว่า5 ถึง 6 วาระ ดังนั้นที่ผมเก็บเนี่ยคือผมเก็บ วาระ original วาระแรกคือ2495แล้วดูเนื้อ
แบ่งครับอาจารย์ได้ครับพี่ขอพิมพ์คะแนนด้วยจัดไปครับพี่ชาย
คือต้องบอกว่า กี่พิมพ์อะเอาว่าหลายพิมพ์ตอนเนี้ย ยังรวบรวมไม่หมด แต่เอาที่ว่า ชัดเจนอะ ที่ตำรวจจ่าสิบเอกทองอินถูกยิงเนี่ย
โอ้โหนี่พิมพ์นี้เลย
คือพิมพ์นี้ เอานะ
ก็
เอาว่า ใครอยากได้ตาแผ่นดินกดหัวใจรัวๆ นะใครอยากได้พระสมเด็จตราแผ่นดินกดหัวใจรัวๆ
แบ่งได้ครับพี่
แล้วหลังจากเนี้ยแคปหน้าจอพระสมเด็จหลังตาแผ่นดินในจอนี้ไว้นะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะ เห็นเป็นตาแผ่นดินน่ะแต่เป็นยุคหลัง ถ้าเป็นยุคแรก เป็นแบบนี้ นี่95ดูเนื้อเป็นแบบนี้ นะให้20องค์ ดีไหม นี่คือพระเครื่องที่ผมการันตีเลยว่านะ พระสมเด็จหลังตาแผ่นดิน เป็นพระสมเด็จที่เขาใช้กันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย เป็นพระสมเด็จที่คล้องแล้วมีอานุภาพทำให้ชีวิตดีขึ้นกันผีกันคุณไสยกันโจร และที่สำคัญคุ้มครองตัวโดนยิงไม่เข้า นะ ที่ผมไม่ค่อยอยากขายพระสมเด็จตาแผ่นดินเพราะว่าพระแบบเนี้ย ทำไมผมนึกเก็บเป็นร้อยหลายร้อยอ่ะ ไม่เคยคิดครับว่าหมดไปกี่บาทกี่ล้าน แต่มีความสุขเพราะรู้ว่าเหมือนเรามองว่าอันเนี้ยถูกไหมคือเพชรน้ำงาม องค์ละ 4,100 บาท 4,100 บาท นี่ คือปี 2495 ตรงปี
ปิดแล้วตามด้วย 4,100